สวัสดีค่ะชาวราศีกรกฎหรือลัคนาราศีกรกฎวันนี้แม่หมอจะมาดูดวงประจำเดือนกันยายนให้กับชาวราศีกรกฎนะคะซึ่งชาวราศีกรกฎนั้นก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคมถึงวันที่ 16 สิงหาคมโดยประมาณนะคะเป็นภาพรวมภาพกว้างเท่านั้นไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่งซึ่งอาจจะตรงไม่ตรงหรืออาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะมีการสลับกันได้ด้วยเช่นกันนะคะ ซึ่งในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและความรักประจำเดือนกันยายน 2567 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าชาวราศีกรกฎในเดือนกันยายนนี้เป็นต้นไปจะมีเรื่องราวอะไรที่ทำให้ชาวราศีกรกฎมีกำลังใจมีพลังใจมีเรื่องบวกๆเข้ามาสู่ชีวิตบ้างนะคะ เปิดถึงก็เจอเลยชาวราศีกรกฎ เรื่องราวเกี่ยวกับความ อาจจะเป็นความรัก หรืออาจจะเป็นการงาน ถ้าเป็นความรักก็หมายความว่าคุณเป็นคนที่ ไม่ได้รักคนที่เป็น แค่คนสองคนหมายความว่าคุณอาจจะไปรักคนที่เขามีเจ้าของแล้วหรือคนที่เขามีภรรยาแล้วสามีแล้วหรือเขามีแฟนแล้ว แต่คุณไม่สามารถที่จะถอดใจหรือ move on ออกจากตรงนั้นได้คุณรักเขาไปแล้วคุณไม่สามารถที่จะ ออกจากเซฟโซนในตรงนั้นได้เลยในตอนนี้ คุณเลยยอมปิดหูปิดตายอมพันธนาการตัวเองอยู่กับความรักที่เป็นความทุกข์ คุณรักเขา ยอมที่จะรักเขาเพียงฝ่ายเดียวก็ได้ นั่นเป็นความรักส่วนเรื่องของการงานถ้าเป็นเรื่องของการงานอาจจะเป็นการงานที่คุณ ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงในเรื่องของการทำงานอาจจะเป็นงานที่อยู่แบบลักษณะปิดบังซ่อนเร้นงานโลกสีเทาๆงานแบบสีดำๆงานแบบทุจริตงานแบบประมาณว่าไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งคุณเองรู้อยู่แต่คุณไม่สามารถที่จะ เลิกตรงนั้นได้อาจจะเป็นเพราะเหตุผลบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่สามารถเลิกได้เป็นเพราะหนึ่งคุณอาจจะจำเป็นต้องใช้เงินสองเป็นเพราะหนึ่ง คุณอยู่ภายใต้อิทธิพลคนมีอิทธิพลที่เป็นหัวหน้าที่บังกดดันให้คุณต้องทำถ้าคุณไม่ทำคุณอาจจะโดนไล่ออกจากงานหรืออาจจะโดนแป๊กโดนอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันสำหรับบางคนบางท่านนะคะ แล้วชาวราศีกรกฎส่วนมากก็เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีความอ่อนนุ่มอ่อนหวานอ่อนโยนเป็นคนที่มีรูปร่างสูงโปร่งหรือผิว รูปร่างสูงใหญ่หรือเป็นคนที่มีลักษณะของคนที่มีจิตใจอ่อนไหวง่ายเซนซิทีฟเป็นคนที่ เป็นชอบความสวยงามความสำอางอะไรพวกนี้นะคะรักสวยรักงามแล้วก็เป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาดีเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ คุณ ก็ตอนนี้กำลังส่งความรักให้กับใครสักคนอยู่นะคะกำลังหลงรักกำลังที่จะหยิบยื่นความรักให้กับใครสักคนอยู่ในช่วงจังหวะนี้นะคะ แล้วบางคนบางท่านนั้นก็เป็นเรื่องราวของการที่อาจจะมีเรื่องราวของการที่สุขภาพอาจจะไม่ค่อยดีนะคะต้องการเรื่องของการพักผ่อนเยียวยาไปในสถานที่พักผ่อนไปท่องเที่ยวเดินทางไปข้างหน้าไปเพื่อมุ่งหา ที่มันสวยๆงามๆที่มันสามารถพักผ่อนทั้งกายและใจให้มันปลอดโปร่งให้มันดีขึ้นหรืออาจจะเป็นเรื่องราวของความรักที่มันถูกกดดันที่มันเครียดที่มันผิดหวังก็เดินทางออกจากตรงนั้น move on ออกไปเพื่อไปหาอะไรใหม่ๆใช้เวลาในการเยียวยาปัญหาหัวใจหรือปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการงานอาจจะมีการงานที่มันเคร่งเครียดงานที่มันกดดันงานที่มันไม่ work ก็เลยอยากจะ หนีปัญหาไปสักพักหนึ่งเพื่อให้ปัญหามันได้คลี่คลายด้วยตัวของมันเองก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันสำหรับบางคนบางท่านนะคะ แล้วบางคนบางท่านนั้นก็น่าจะเป็นลักษณะของการที่ มีรักซ้อนเข้ามาก็ได้ด้วยนะคะ เพราะว่า คุณยังมีความรักที่ยังไม่เติมเต็มนะคะเป็นความรักที่อาจจะเป็นไปรักคนมีเจ้าของแล้วก็เป็นคนที่มีความรักยังไม่เติมเต็มความรักที่คุณอาจจะมีมือที่สามเข้ามาหรือมีคุณมีเมียเก็บเมียเล็กเมียน้อยมีกิ๊ก นะคะคุณไม่เติมเต็มในเรื่องของความรัก นะคะอาจจะเป็นรักซ้อนซ่อนเงื่อนอยู่ก็ได้ด้วยเช่นกันหรือบางคนบางท่านก็ถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะหญิงรักหญิงถ้าเป็นผู้ชายก็ชายรักชายก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะซึ่งมันก็ไม่ผิดอะไรนะคะเพราะว่าตอนนี้สมัยนี้เขาก็เปิดโอกาสให้แต่ว่าก็เราก็พูดกันในทำนองที่ว่ามันเป็นไปได้เราก็พูดไปในลักษณะของการที่ เรื่องของความรักอะค่ะ แล้วบางคนบางท่านนั้นก็รอคอยการติดต่อสื่อสารมาจากต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลในเรื่องของการงานอาจจะมีช่องทางการงานที่2เพิ่มขึ้นมีการขยายงานติดต่อในเรื่องของการงานรอฟังข่าวสารอยู่ว่าเรื่องราวของการงานที่คุณได้ไปสมัครไปลงทุนหรือไปทำอะไรไว้มันได้ผลตอบรับมาเป็นอย่างไรมีการติดต่อสื่อสาร รอคอยอยู่นะคะแล้วก็อาจจะมีลักษณะของการที่อาจจะทำงานมากกว่า1ช่องทางก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับบางคนบางท่าน แล้วบางคนบางท่านนั้นนะคะก็เป็นคนที่มีเรื่องราวของการที่หาเงินหาทองหารายได้เข้าสู่ตัวเองเป็นคนที่มุ่งเน้นไปในเรื่องของการหาเงินซะมากกว่าชาวราศีกรกฎเป็นคนที่รักเงินนะคะเป็นคนที่ชอบมีเงินอยู่กับตัวไม่ชอบที่จะ คือประมาณว่าอย่างไรเสียตัวเองก็ต้องมีเงินเป็นคนที่ต้องมีลักษณะของการที่ต้องมีเงินติดตัวอยู่อย่างน้อยก็คือประมาณว่าเป็นคนที่มีลักษณะเป็นคนต้องแบบประมาณว่าคือคล้ายๆว่าเป็นคนที่ มีสเปคมีทิฏฐิมีเรื่องของการวางตัวแบบประมาณว่าเป็น คือยิงในศักดิ์ศรีเป็นคนที่มีความเป็นลักษณะของการที่คือต้องพกเงินอย่างน้อยๆก็ คือไม่ อย่างน้อยๆก็มันต้องแบบต้องมีเงินอะในกระเป๋าอะ มันเป็นลักษณะแบบนั้นคนชาวราศีกรกฎอะชอบเรื่องในการหาเงินหาทองหารายได้ก็สู่ตัวเอง แล้วบางคนบางท่านนั้นก็เป็นเรื่องราวของการที่อาจจะเป็นเรื่องราวของการที่มีความรักที่เจ็บปวดที่ทรมานที่รักคนมีเจ้าของที่มันอกหักที่มันรักคุดที่มันต้องเดินทางไปเยียวยาเพื่อใช้เวลาในการ move on อะไรพวกนี้นะคะรักคนมีเจ้าของรักที่ผิดหวังรักที่มันประมาณว่าไม่สมหวังนะคะเป็นความรักที่เป็นรักสามเศร้ารักที่ผิดหวังรักที่มัน เจ็บปวดทรมานนะคะสำหรับบางคนบางท่านในช่วงจังหวะนี้ชาวราศีกรกฎนะคะ ส่วนบางคนบางท่านนั้นก็เป็นคนที่หมายถึงว่าจัดระเบียบในเรื่องของการเงินมีการเก็บออมเงินมีการประหยัดมีการใช้จ่ายเงินอย่างเป็นระเบียบแบบแผนมีการที่ตระหนี่ขี้เหนียวบางคนบางท่านนั้นชาวราศีกรกฎนั้นบางคนบางท่านก็เป็นคนที่มีลักษณะของการที่ คือถ้าใครยืมเงินไปแล้วก็จะ ประมาณว่าจดจ่ออยู่กับคนนั้นคือประมาณว่าไม่ค่อยให้ใครยืมสักเท่าไหร่แต่เมื่อยืมไปแล้วก็จะประมาณว่าต้องเอาคืนกลับมาให้ได้เป็นคนที่มีความขี้เหนียวตระหนี่สักนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็บางคนบางท่านนั้นก็จะมีเรื่องราวของคนรักเก่ากลับมาหานะคะในช่วงจังหวะนี้ชาวราศีกรกฎจะมีคนรักเก่าที่เคยเลิกร้างเลิกรากันไปหรือไม่เข้าใจกันไปหรือเลิกกันไปโดยที่ว่าไม่ได้บอกลากันนะคะจะด้วยสาเหตุใดก็ตามแต่นะคะหายไปเงียบๆไปแต่ว่าพอช่วงจังหวะนี้ก็จะมีการติดต่อกลับมาจะมี ลักษณะของการที่พบรักแบบกับคนที่ต่างวัยต่าง ที่เป็นเด็กกว่าที่เป็นผู้ใหญ่กว่าหรือต่างชาติต่างศาสนาต่างเชื้อชาติต่างวัฒนธรรมอะไรพวกนี้นะคะที่มีความแตกต่างกันก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วบางคนบางท่านนั้นก็เป็นเรื่องราวของการที่ต้องระมัดระวังเรื่องของความเจ็บป่วยอาจจะเจ็บป่วยเกี่ยวกับไขสันหลังเจ็บป่วยในเรื่องของการที่ ความรักทำให้คุณอกหัก ทำให้คุณเจ็บเจียนตายทำให้คุณทรมานทำให้คุณต้อง ออกไป เพื่อที่จะไปเยียวยาปัญหาหัวใจให้กับตัวเองใช้เวลาในการเยียวยานะคะ แล้วก็เป็นลักษณะของการที่ใช้เวลาในการเยียวยาเพื่อมันให้หายจากอาการที่เจ็บปวดในเรื่องของความรักหรือเรื่องของสุขภาพก็ตามแต่นะคะแต่อย่างไรก็ตามแม่หมอก็ขอให้ชาวราศี กรกฎทุกคนทุกท่านมีแต่ความสุขความโชคดีนะคะบางคนบางท่านนั้นก็จะมีรักเก่ากลับคืนมาให้คุณได้ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ